เปิดเดือนตุลาคมด้วยกิจกรรม KMITL Open House เด็กดี ที แคท Fair สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา ภายในธีม Digital Smart and Sustainable University พร้อมเปิดตัว สอง คณะใหม่ คือ คณะพยาบาลศาสตร์ และคณะเทคโนโลยีนวัตกรรมบูรณาการ สู่การรับนโยบายรัฐบาลและกระทรวงอว เปิดตัวหลักสูตร Sandbox วิศวกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ที่เริ่มดำเนินการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อผลิตบัณฑิตเฉพาะทางสมรรถนะสูง รองรับความต้องการภายในประเทศ และดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ สจล.ต้อนรับคณะอนุกรรมการตรวจสอบหลักสูตรและความพร้อมในการดำเนินการของคณะทันตแพทยศาสตร์ ซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญของเราในการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพและมาตรฐานสูง แสดงให้เห็นถึงระบบการบริหารจัดการที่เป็นธรรมและมีประสิทธิภาพ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิด Global Management ที่ช่วยให้บุคลากรและนักศึกษาเดินหน้าไปพร้อมกันอย่างมีระบบและสร้างสรรค์ พิธีมอบใบประกาศนียบัตรหลักสูตร Deaf Masterclass by KMITL นักสื่อดิจิทัลเพื่อคนพิการ สร้างงานสร้างอาชีพ พร้อมร่วมรับฟังการนำเสนอผลงานจากผู้เข้าร่วมโครงการทั้ง ห้าสิบ ท่าน และได้รับชมการแสดงจากสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย KMITL Connect เพื่อสร้างความร่วมมือที่ขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืน พัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัย ผ่าน Project Based Learning และ Work Integrated Learning ทำให้นักศึกษาของเราได้ประสบการณ์จากการทำงานในภาคอุตสาหกรรม พร้อมกับการเรียน นอกจากนี้เรายังเน้นการวิจัยเชิงประยุกต์ และสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชน เพื่อตอบโจทย์ปัญหาที่แท้จริงของธุรกิจ สจล.หนึ่งเดียว KMITL วัน บรรยากาศสอบสัมภาษณ์ ที แคท หนึ่งจุดหนึ่ง Portfolio ของสจล.วิทยาเขตชุมพร ณ KMITL Lifelong Learning Center เป็นไปอย่างคึกคัก โดยมีอาจารย์ เจ้าหน้าที่ รุ่นพี่ และผู้บริหารต้อนรับอย่างอบอุ่น การร่วมมือกันคือกุญแจสำคัญในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน สจล.ร่วมมือกับมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ มูลนิธิโสธรหทัยรักษ์ และมูลนิธิฉะเชิงเทราเพื่อการพัฒนา สร้างเครือข่ายการบริการสาธารณสุขที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืน การร่วมมือในครั้งนี้มุ่งพัฒนาส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรค และบูรณาการความรู้ด้านวิชาการ เทคโนโลยี นวัตกรรม และการฝึกอบรมสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อยกระดับการดูแลผู้ป่วย โดยเฉพาะโรคหัวใจและโรคเฉพาะทาง สจล.ร่วมมือกับบริษัทไลท์ซอสจำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบและจัดระบบแสงสำหรับคอนเสิร์ตและอีเวนต์ สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ร่วมกับภาคธุรกิจ เพื่อพัฒนาหลักสูตรและเสริมสร้างประสบการณ์ในการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ สจล.ร่วมมือกับบริษัท Vet Product Research and Innovation Center จำกัด ผู้นำด้านการผลิตยาและอาหารเสริมสำหรับสัตว์ พร้อมขับเคลื่อนด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พัฒนานักศึกษาของเราให้มีทักษะที่แข็งแกร่ง และตรงตามความต้องการของอุตสาหกรรม สจล.เป็นเจ้าภาพถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดบางพระวรวิหาร ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ยอดทำบุญเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านสามหมื่นหกพันสองร้อยหกสิบสองบาทห้าสิบสองสตางค์ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ ส่งท้ายด้วยการนัดประชุมเตรียมความพร้อม พิธีเททองหล่อองค์พระนิรันตราย เพื่อประดิษฐานที่หอพระ อาคารหอพระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ภายใต้โครงการปรับปรุงอาคารนวัตกรรมเฉลิมพระเกียรติ ลานอุทยานพระจอมเกล้า และภูมิทัศน์โดยรอบ จัดขึ้นภายใต้การดูแลของสจล.เนื่องในมหามงคลสมัย สองร้อย ปี วชิรญาณภิกขุทรงผนวด และโอกาสครบรอบ หกสิบห้า ปี พระจอมเกล้าลาดกระบัง ขอเชิญชวนร่วมงานวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกา ณ มณฑลพิธีอุทยานพระจอมเกล้าสจล.